ได้มาแล้วกาแฟต้มยำไปลองกันค่ะ ต้มยำจริงด้วยอะจุกแน่นมากอะกว่าจะเอาออกได้คือไม่ต้องกลัวหกเลยนะ หอมมากสูตรที่เขาบอกไว้คือ 80 ml เขาจะมีแก้วแบบนี้แถมมาให้ด้วยนะ ตื่นเต้น เหมือนตะไคร้มะกรูดอะไรแบบนี้ นี่เขาบอกว่าผสมกับน้ำ100 ml ลองชิมกันสิเป็นยังไง เหมือนต้มยำเลยอะมันมีความเปรี้ยว อมขมนิดๆ แต่หอมตะไคร้หอมมะกรูดเหมือนแบบไอซองที่มันเป็นเครื่องต้มยำที่อยู่ในถุงที่เขาขายเป็นเซตแบบนั้นเลย รสชาติแบบนี้ดื่มเป็นอเมริกาโน่น่าจะเหมาะที่สุด เติมนมเนี่ยอาจจะไม่เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองกันอีกที เป็นกลิ่นและก็ให้รสสัมผัสที่แปลกใหม่ ใครที่ชอบลองกาแฟอะไรใหม่ๆ ต้องลองกาแฟต้มยำ กดตะกร้าเลย